ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์ที่ 7 นำมาโดยแข้งจากเชลซีแมนเชสเตอร์ซิตี้และท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ติดโผเข้ามาทีมละ 2 รายละครับส่วนผู้เล่นคนอื่นๆจะมีใครบ้างไปชมกันเลยครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอลนะครับคลิปนี้พามาชม 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 7 จัดมาให้ชมกันในระบบ 3-4-3 ล่ะครับ มาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูนะครับสัปดาห์นี้ให้ดาบิดรายาจากเบรนท์ฟอร์ด และด่านสเปนิชคือตัวแปรสำคัญที่ทำให้เดอะบีสบุกคว้าชัยที่ลอนดอนสเตเดียมในช่วงเวลาสำคัญรายาในวัย 26 ปีป้องกันประตูสวยถึง 3 หนนะครับทำให้เกมยังอยู่ในมือของเบรนท์ฟอร์ด มาดูแผงกองหลัง 3 คนครับรายแรกยกให้เซซ่าแอสปิเกต้าจากเชลซีนะครับโชคร้ายที่ VAR จับภาพที่เขาไปทำฟาวล์ใส่คลายวอลเกอร์ปีเตอร์สจนเชลซีถูกยึดประตูคืนล่ะครับอย่างไรก็ตามแนวรับเลือดกระทิงดุมาจัดการทำแอสซิสต์ให้กับติโมไวเนอร์เข้าชาร์จพาสิงห์บลูขึ้นนำ 2-1 ก่อนจะมีส่วนร่วมประตูที่ 3 นะครับเมื่อเจ้าตัวซัดบอลไปชนคานแล้วบอลมาเข้าทางเบนชิเวลฮาฟบอลเล่สุดสวยแหละครับโดยแอสปริเกต้าทำแอสซิสต์ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว 2 ครั้งจากการลงสนาม 7 เกมนะครับซึ่งเป็นจำนวนแอสซิสต์เท่ากับฤดูกาลที่แล้วทั้งซีซั่นจากการลงเล่น 26 นัดเลยแหละครับ ส่วนผู้เล่นกองหลังคนถัดมายกให้ดิเอโก ยอเรนเต้จากลีดส์ยูไนเต็ดอีกหนึ่งแข้งชาวสเปนที่ติดโผเข้ามาในทีมยอดเยี่ยมชุดนี้โดยเขาเป็นผู้ทำประตูชัยให้กับลีดส์ยูไนเต็ดคว้าชัยเกมแรกในซีซั่นนี้ได้สำเร็จแหละครับ และก็ผู้เล่นกองหลังคนสุดท้ายยกให้เทรโวชาโลบาจากเชลซีนะครับเป็นอีกครั้งที่แนวรับดาวรุ่งในวัย 22 ปีทำประตูได้ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษจากการเคลื่อนที่ยามเติมขึ้นมาเล่นลูกเซตพีซชาโลบาทำได้ดีมากเหมือนมีสัญชาตญาณในการพุ่งเข้าทำประตูนะครับ โดยในฤดูกาลนี้ชาโลบามีโอกาสทำประตู 2 ครั้งแล้วก็เป็นประตูทั้ง 2 ครั้งในเกมเจอกับคริสตัลพาเลสและก็เซาท์แฮมป์ตันล่ะครับ ขยับมาดูตรงกลางสนาม 4 คนนะครับมีแอนดรอส ทาวเซนจากเอฟเวอร์ตันติดมาเป็นคนแรกประตูที่ทาวเซนทำใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือลูกคุณภาพอย่างแท้จริงนะครับทั้งเรื่องการจับบอลด้วยเท้าข้างซ้ายด้านนอกก่อนจะจบสกอร์ด้วยเท้าขวาแบบคมกริบโดยอดีตแข้งสเปอร์และก็คริสตัลพาเลสทำประตูทุกรายการไปแล้ว 5 ลูกซึ่งมากกว่า 2 ซีซั่นที่ผ่านมานะครับในสีเสื้อของ The Eagles ผู้เล่นกองกลางคนถัดมาครับเป็นปีแอร์เอมิลฮอยเบียจากท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเป็นมิดฟิลด์ที่ร่างกายเปี่ยมไปด้วยความแข็งแกร่งฮอยเบียเข้าปะทะครั้งแล้วครั้งเล่าและเป็นฝ่ายชนะคู่แข่งได้เสมอนะครับโดยเกมเจอกับแอสตันวิลล่าแข้งเดนนิสนำบอลเปลี่ยนให้กับสเปอร์กลับมาครองได้มากถึง 10 ครั้งเลยแหละครับและก็ทำประตูได้จากโอกาสการยิงแค่ครั้งเดียว ผู้เล่นกองกลางคนถัดมาครับเด่นจริงๆครับแบร์นาโดซินวาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้โชว์ลีลาพริ้วไหวจนผู้เล่นลิเวอร์พูลหัวปั่นไปหลายคนนะครับแถมยังเกือบเรียกใบแดงให้กับเจมส์มิลเนอร์ได้สำเร็จโดยเกมนี้แบร์นาโดซินวาผ่านบอลสำเร็จในแดนหงแดงมากถึง 26 ครั้งซึ่งมากที่สุดในทีมซิตี้แล้วล่ะครับ ส่วนผู้เล่นกองกลางคนสุดท้ายยกให้ฟิลโฟเดนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจริงๆก็เล่นเป็นปีกซ้ายนะครับในเกมเมื่อคืนแม้จะพลาดโอกาสในการทำประตูในช่วงครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังโฟเดนแก้ตัวได้สำเร็จจากประตูตีเสมอ 1-1 นะครับที่ยิงได้อย่างเฉียบขาดรวมถึงประตูตามเจ้าครั้งที่ 2ที่จะตัวเอาชนะแนวรับเจ้าถิ่นแล้วตบบอลกลับมาหน้ากรอบเขตโทษให้กับเควินเดบรอยสังหารเข้าไปไม่เหลือนะครับ ส่วน3ประสานกองหน้าครับคนแรกยกให้โมซาร่าจากหงแดงลิเวอร์พูลครับเป็นเกมที่ยืนยันคุณภาพในตัวโมซาร่าได้เป็นอย่างดีนะครับกับทั้ง2จังหวะที่ลิเวอร์พูลทำประตูได้เกิดจากความสามารถอันยอดเยี่ยมโดยเฉพาะประตูที่2ที่จะตัวเอาชนะแนวรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนจะยิงด้วยเท้าขวาส่งบอลจมมุมตาข่ายที่เสา2ละครับโดยนี่เป็นเกมที่ 7 ที่ดาวยิงชาวอียิปต์ทำประตูติดต่อกันในทุกรายการเทียบเท่ากับสถิติก่อนหน้าที่เขาเคยทำได้กับหงแดงนะครับในเดือนเมษายนปี 2018 กองหน้าคนถัดมายกให้ฮวางฮีชานจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สครับดูเหมือนว่าวูฟค้นพบตัวจบสกอร์ที่เป็นคู่หูของราอูลคิมิเนสได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งฮวางฮีชานและก็ดาวยิงชาวเม็กซิกันต่างเข้าคู่ทำลายเกมรับนิวคาสเซิลได้อย่างดีเยี่ยมโดยที่ฮีชานเป็นแข้งวูฟคนแรกที่ทำ2ประตูในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อจากดิโอโก้โชต้าที่ทำไว้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 แหละครับ และก็ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้คนสุดท้ายยกให้ซนฮึงมินจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับจัดแอสซิสต์ช่วยสเปอร์คว้าชัยในเกมลีกนัดแรกในรอบ 3 เกมโดยซนเป็นตัวขับเคลื่อนเกมรุกที่ทำให้ไก่ทองสร้างโอกาสทำประตูได้หลายครั้งโดยแอสซิสต์ในเกมนี้นะเป็นแอสซิสต์แรกในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในรอบ 9 นัดของเจ้าตัวเลยนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 7 คอบอลทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถร่วมพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เจอกันใหม่คลิปหน้าบน Channel Sir'Paak เช่นเดิม